มื้อนี้ก็สิพาเฮ็ดเมนูง่ายๆ แต่แค่ใช้เวลายาวนาน ข้าวหมูแดงใส่ไข่เค็มแล้วก็ไส้กุนเชียง ราดน้ำหมูแดงฉ่ำๆแบบ very good คัก เริ่มแรกเอาเนื้อหมูนี่เป็นต่อนงามเติบที่เฮาสิเอามีดเสียบเข้าไปได้นะ เพื่อที่สิสร้างรูใส่ไข่ว่าซั่นเถาะ เจาะรูแล้วก็เอาไข่นี่ยัดเข้าไปให้เต็มเลยเด้อ แล้วก็ให้ไข่นี่แน่นเลย แล้วก็เอาไม้มาเสียบไว้ ส่วนกุนเชียงก็เฮ็ดคือกันจ้ะ เสียบเข้าไปเลย เอาไม้กลัดไว้คือกัน นี่ละจ้ะ ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็มาเฮ็ดน้ำหมักหมูบัดนี้ สามเกลอ น้ำตาลบักพร้าว ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส แล้วก็น้ำมันพืชจักช้อนหนึ่งจ้ะ สิเป็นหมูแดงได้ก็ต้องมีสีส้มแดง น้ำเปล่า แล้วก็ผงหมูแดงสำเร็จนะ เอื้อยใส่ไปช้อนหนึ่งเพิ่นหอมดี แล้วก็ทำการเอาหมูหันมาหมักไว้ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปจ้ะ แล้วก็ทำการหมักเพิ่นไว้ในตู้เย็นเด้อจ้ะ พอครบเวลาแล้วก็เอามาใส่กระทะแล้วก็ต้มซื่อๆนี่ละ เทน้ำหมักเพิ่นนั่นน่ะลงไปต้มนะจ้ะ ระหว่างที่เฮาต้มเฮาก็เอามาปิ้นแหน่เป็นครั้งคราวจ้ะ เฮาก็ทำการต้มเพิ่นไปจนว่าหมูสุก แล้วก็เอากุนเชียงนี่มาต้มนำกันเลย เพราะว่าขี้คร้านไปทอดทีหลัง แล้วก็ตักหมูพักไว้ให้เพิ่นเย็นจ้ะ เฮาก็สิมาเฮ็ดน้ำราดเนาะ แป้งข้าวโพดเอามาผสมกับน้ำ เอื้อยก็สิเติมน้ำลงไปในกระทะนี่นำ ใส่น้ำแป้งคนจนหนืดตามที่เฮามัก สุดท้ายใส่งาขั่วงัวขาลงไปสามช้อนโคเลโคเลส่ำนี้แหละจ้ะ มาในส่วนของน้ำจิ้ม น้ำตาล น้ำส้มสายชู แล้วก็ซีอิ๊วหวาน พริกสด ส่ำนี้แหละจ้ะ คนให้น้ำตาลเพิ่นละลายก็เป็นอันใช้ได้ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เฮาก็สิทำการซอยหมู เบิ่งๆ ทางในคือเพิ่นมีดวงอาทิตย์นี่แหม ก็เป็นหมูแดงที่ดูดีแปลกตาแล้วก็เป็นตากินจ้ะ ซอยกุนเชียงกับบักแตงไว้กินกับ แล้วก็จัดจานจ้ะ อย่าว่าจานเถาะ ถาด จัดให้แบบจุกๆเลย เฮ็ดกินเองเนาะ กินจั่งใดก็ได้ตั๊ว ราดน้ำฉ่ำๆลงไป เป็นจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ อย่าทำการรอช้า เฮาไปสวบกันเลย
นี่ไข่เค็ม เอ้ย อันนี้กุนเชียง เว้ย หมูแดงใส่กุนเชียง อืม ไข่เค็ม อืม อืม เค็ม อืม ไข่เค็มมันเค็มโพด มันก็กินได้แต่ว่ามันเค็ม แต่เอื้อยมักอันนี้ หมูแดงใส่กุนเชียง เอ้า อันนี้แซ่บ อืม
ขออภัยที่สวบมูมมาม ต่อนมันใหญ่โพด แนะนำหมูแดงใส่กุนเชียง อร่อย very good.